หลังบ้านนะครับ บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับ ชมพระอาทิตย์ตกดินได้ที่หลังบ้านนะครับ ในทุกๆวันที่ผมอยู่บ้านนะครับ ก็จะเดินรอบสระนะครับ ช่วงเย็นๆตรงนี้ครับผม เป็นวิวที่สวยมากๆนะครับ นี่คือความสุขอีกอย่างที่เป็นออร์แกนิก คือเราได้มาสูดอากาศ นะครับ แล้วก็มองไปโล่งมีแต่ต้นไม้สีเขียว นะครับ ไม่มีบ้านเรือนคนนะฮะ โน่นครับ พระอาทิตย์ ตกดินแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าฝนจะโปรยๆลงมานะครับ นี่ครับ นู่นฝน โอ้ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วจริงๆนะครับ ฝั่งนั้นเป็นบ้านสวนเหมือนกันเนาะนะครับ ใช้โซล่าเซลล์เหมือนกันนะครับ ฝั่งนู้นก็ใช้โซล่าเซลล์ ฝั่งนู้นผมไปติดให้เอง นะครับ มันของญาติๆนะครับ ฝั่งนี้นะครับ มีที่ผมไปติดให้แล้วก็ทาง พี่เขาเอามาติดเองครับ นี่ครับ ฝนโปรยลงมาแล้วครับ พระอาทิตย์ลับฟ้าไปแล้วเพราะว่ามันเป็นก้อนเมฆนะครับ เห็นไหม นู่นครับ เป็นวิวที่ดีมากๆนะครับ หลังบ้านตรงนี้นะครับ จะมีต้นมะม่วงเก่าแก่อายุเกือบสามสิบปีนะครับ ตัวนี้พร้อมกับที่ขุดสระนี้เลย ขุดสระนี้ประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ มะม่วงตรงนี้เขากำลังจะตายครับผม แต่ว่าก็ยังมีผลให้กินทุกปีเลย เป็นมะม่วงแรด เป็นมะม่วงที่หอม อย่างหนึ่งเลย รอบๆเมื่อก่อนเป็นมะม่วงแรดหมดนะครับ เมื่อก่อนพ่อกับแม่จะปลูกมะม่วง ไว้รอบๆเลยแล้วเยอะมากนะครับ แล้วก็เวลาผ่านไปนะฮะ ตายอะไรไปบ้างจนทุกวันนี้ผมมารื้อฟื้นใหม่ มาปลูกเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ฝั่งนี้นะครับ นี่เป็นแถวน้ำดอกไม้นะฮะ ต้นนี้ที่ไม่ตัดออกเป็นดอกอันนี้นะ ดอกที่เขาเอาไปดองอร่อยมากครับ เนี่ยดอกนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร ดอกที่ เอ่อ มันจะออกช่วงหน้าหนาวนะฮะ ออกดอกมันเอาดอกมันมาดองนะครับ ดองประมาณสี่วันก็กินได้นะฮะ อืม ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าผักอะไร อยู่ตามทุ่งนาเลยนะ ให้ดูใบนะครับ เห็นไหม นี่ครับ ไม่เอาออกนะ เพราะว่าเขาได้ร่มด้วยนะ ผมเก็บมันไว้เกิดเองตามธรรมชาติ มันจะมีอยู่อีกที่หนึ่งอยู่ที่โน่นครับ ทุ่งนาอยู่ฝั่งนู้น อันนั้นได้กินทุกปี แต่ตัวนี้ยังไม่ดอกนะครับ ถ้าดอกไงเดี๋ยวพามาอัปเดตกัน ได้ร่มด้วยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ผมเว้นพื้นที่ไว้เพราะอะไร มะม่วงเนี่ยผมปลูกเป็นแถวเลยนะครับ แล้วก็ตีนสปริงเกอร์อันนี้ด้านข้างด้านข้างนะครับเผื่อไว้สร้างนะครับ กระท่อมน้อยอีกนะครับเผื่อเอาไว้มาพักผ่อนริมริมหลังบ้านบ้านอยู่นู่นนะ ถ้าฝั่งนี้ก็จะเห็นทุ่งนาหมดเลยนะครับ อันนี้สวนมันของพี่ นะรอบนี้ ก็จะมองเห็นวิวฝั่งนี้นะครับนี่ อ่าเอามาไว้ทำเป็น กระท่อมอนาคตเผื่อครับผมนี่ เป็นที่พักเราได้นะครับ ทุกอย่างเป็นโซล่าเซลล์หมด <laughs> ที่ผมทำก็คือผมทำโซล่าเซลล์จนทำเองได้แล้วก็ติดตั้งเองได้ แล้วก็มีงานติดตั้งนะครับ เป็น off grid อย่างเดียวพี่เป็นชุดผลิตไฟใช้เอง อย่างเช่นชุดนอนนาชุดบ้านสวน ชุดนอนไร่ชุด off grid หนึ่งกิโลวัตต์จนถึง สิบ กิโลวัตต์นะครับ บางคนถามว่าราคามันแพงไหมนะครับ ราคามันขึ้นอยู่กับเครื่องใช้ไฟฟ้าว่ามีอะไรบ้างนะฮะรายละเอียดเลยถ้าชุดบ้านสวน standard นะ ตู้เย็นพัดลมหลอดไฟเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวกาต้มน้ำร้อนนะครับที่งานที่ผมติดตั้งอยู่ต่ำสุดคือ เจ็ดหมื่นห้าพัน ไม่รวมค่าเดินทาง ไม่รวมเดินปลั๊กไฟหลอดไฟในบ้านด้วยนะเหมาะแก่บ้านสวนแบบไม่ใหญ่มากใช้ไฟ สามสี่ หลอดนะบ้านสวนแบบ modern น้อยๆที่ใช้ประมาณนี้นะครับ ราคาต่ำๆสุดแค่นี้ครับผมที่มีต่ำสุดๆแล้วถ้าใช้ตู้เย็นนะครับ แล้วก็อัพระบบไม่ได้ด้วยเป็นชุดตู้สำเร็จนะครับถ้าต้องการชุดที่แบบต้องการเพิ่มแผงได้เพิ่มแบตได้ในอนาคตเนี่ยก็แสนต้นๆขึ้นไปนะครับใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนกันแต่ราคามันต่างกัน เพราะว่าความสามารถในระบบมันต่างกัน นะครับถ้าต้องการใช้แอร์ก็ สองแสน กลางๆขึ้นไปแอร์หนึ่งตัวนะแอร์สองตัวก็ สามแสน กว่าบาทนะอันนี้ off grid ผลิตไฟใช้เองนะไม่ได้เป็นการลดค่าไฟนะครับเราผลิตไฟเพื่อให้ได้ไฟใช้นะครับ นี่ครับ เริ่มเจริญเติบโตวันนี้พี่มาตัดหญ้าให้อยู่ฝั่งนู้นครับ กำลังตัดซอยมานะฮะแล้วก็โซนนี้ตัดโซนนี้ให้พี่ตัดให้เลยนะครับเป็น อ่า ให้เขามาตัดมาดูแลให้เพราะว่าพี่เลี้ยงวัวด้วยนะครับเลี้ยงวัวขุนวัวด้วย โอ้สวยมากเลย โตมากเลย ดูต้นมันโตน่าจะเป็นปากช่องห้าศูนย์ที่ปนมาแน่ๆเลยครับตอนนี้ นะกล้วยได้หลายรอบแล้วหลายรุ่นหลายสมัยละเรื่อยๆครับ เรื่อยๆข้างๆจะมีท่อเมนนะท่อเมนของสปริงเกอร์เนี่ยครับทุกต้นจะมีจะมีสปริงเกอร์เนี่ยครับ ทุกต้นอันนี้ต้นมะพร้าวนะครับ พระอาทิตย์ไปแล้ว เพราะมีเมฆบัง โอเคครับผมขอบคุณทุกการติดตามพามาดูวิวหลังบ้านสวนครับนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ